วันนี้จะพาทุกคนมารู้จักกับครัชเกียร์ที่หลากสีและหลากเสือ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับประเด็นพูดคุยจากเรื่องครัชเกียร์ในคลิปนี้นะครับผมจะเอา4ครัชเกียร์จากของทีม4ดาวพยัคฆ์มาพูดคุยให้กับทุกคนฟังครับผมซึ่งครัชเกียร์4คันนั้นจะประกอบไปด้วยไทเกอร์เรดไทเกอร์แฟลร์ไทเกอร์คอมมานเดอร์แล้วก็ไทเกอร์ฟอร์สนั่นเองครับวันนี้ก็มาดูกันนะครับว่าครัชเกียร์ของพวกเขาเหล่านี้เนี่ยมีข้อมูลอะไรยังไงที่น่าสนใจบ้างครับซึ่งข้อมูลของพวกทีม4ดาวพยัคฆ์นะครับถ้าเกิดว่าไม่มีการเรียงลำดับพลาดนะคลิปที่เป็นศัตรูคือหวังหู่ผมทำไปแล้วนะครับทีนี้เนี่ยคลิปนี้ผมจะมาว่าด้วยเรื่องของครัชเกียร์ของพวกเขาทั้ง4คนนะแล้วอีกคลิปหนึ่งผมก็จะว่าด้วยเรื่องของสมาชิกที่เหลืออีก3คนว่าเขาเป็นศัตรูกับพวกพระเอกอะไรยังไงบ้างมีบทบาทการต่อสู้อะไรยังไงบ้างเนาะคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนมาสนุกสนานกับเรื่องของครัชเกียร์กันก่อนก็แล้วกันนะครับโดยที่ปกติแล้วถ้าผมทำครัชเกียร์ของพวกทีมพระเอกมาผมจะทำเป็นลักษณะว่าครัชเกียร์คันนี้แล้วก็ท่าไม้ตายไปรวบยอดตอนท้ายใช่ไหมครับแต่ว่าครัชเกียร์ของทั้ง4คนในคลิปนี้เนี่ยเนื่องจากว่ามันไม่มีการเปลี่ยนครัชเกียร์กันแต่อย่างใดนะครับก็จะเป็นครัชเกียร์ของคนคนนั้น1คันไปเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะพูดข้อมูลครัชเกียร์แล้วก็จะพูดถึงท่าไม้ตายรวบยอดกันไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคลิปนี้ก็จะมี4 chapter นะครับผมซึ่งก็จะบอกได้ว่าครัชเกียร์ของแต่ละอันมีข้อมูลอะไรยังไงที่น่าสนใจบ้างครับถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับครัชเกียร์ของทีม4ดาวพยัคฆ์กันทีละคนเลยครับครัชเกียร์คันแรกนะครับผมคือไทเกอร์เรดครับไทเกอร์เรดเป็นรถครัชเกียร์ของหวังหูนะครับโดยที่ต้องบอกก่อนนะครับว่าสมรรถภาพการต่อสู้ของครัชเกียร์คันนี้มันสูงมากโดยที่ว่าเราจะเห็นว่ามีสว่านอยู่ด้านหน้านะครับแล้วก็จะมีสว่านอยู่ด้านหลังด้วยซึ่งสว่านด้านหลังเนี่ยเขาเปรียบเปรยเป็นว่าเหมือนกับหางเสือที่สามารถใช้ตวัดฟาดใส่ศัตรูที่โจมตีมาข้างหลังได้แต่ว่าอันนี้ดูแล้วจะมีพลังทำลายมากกว่าหางเสือปกตินะแต่ที่ชัดเจนแล้วก็ร้ายกาจเลยคืออาวุธหน้าของเขานะครับเราเห็นว่าเป็นสว่านอย่างนี้นะสว่านของไทเกอร์เรดนะครับมีคุณสมบัติในการทะลุทะลวงเปรียบเสมือนเป็นเสือเขี้ยวยาวที่พุ่งเข้าขย้ำศัตรูได้เลยครับซึ่งถ้าเป็นตัว armor เราจะเห็นว่ามีหน้าเป็นเสือนะครับบอกก่อนว่าหน้าเสืออันนี้จะมีอยู่ในทุกรถครัชเกียร์ของพวก4ดาวพยัคฆ์เลยครับโดยถ้าเอาสัญชาตญาณการต่อสู้ของสัตว์ป่ามาใส่ไว้ในครัชเกียร์เนี่ยไทเกอร์เรดจะถือว่ามีคุณสมบัติของความเป็นสัตว์ป่าที่สูงมากคือมันมีความดุดันอยู่ในตัวแต่โชคดีที่ว่าตัวของหวังหูผู้ใช้ครัชเกียร์คันนี้นะครับจะค่อนข้างมีความใจดีมีความสงบเยือกเย็นวงเล็บณตอนแรกนะครับผมแต่ว่าพอหวังหูเขาตื่นขึ้นมาด้วยสัญชาตญาณของสัตว์ป่าแล้วเนี่ยสมรรถภาพของไทเกอร์เรดก็จะถูกใช้งานได้อย่างสูงสุดนั่นเองครับซึ่งแน่นอนว่าสมรรถภาพสูงสุดนั้นจะถูกใช้กับท่าไม้ตายที่มีชื่อว่าพยัคฆ์น้ำแข็งพิฆาตนะครับทีนี้เรามาดูการโจมตีของไทเกอร์เรดนะครับปกติแล้วเนี่ยไทเกอร์เรดเนื่องจากว่าต้นแบบของมันมีความเป็นเสือใช่ไหมครับการเคลื่อนที่ของมันก็จะรวดเร็วมากๆเลยนะครับผมก็คือสามารถพุ่งเข้าโจมตีศัตรูได้จากรอบทิศทางแล้วก็จะมีการโจมตีที่ถนัดทั้ง dash แล้วก็ spin นะครับโดยที่ว่าท่าไม้ตาย spin attack ของตัวไทเกอร์เรดเนี่ยเขาบอกว่า ถ้าเกิดว่าพุ่งโจมตีใส่ศัตรูการเคลื่อนไหวของศัตรูจะมีความช้าลงราวกับว่าโดนคมเขี้ยวน้ำแข็งโจมตีใส่นั่นเองครับส่วนท่าไม้ตายที่เป็น dash อันนี้ก็ชัดเจนเลยนะครับก็คือใช้สว่านด้านหน้าในการพุ่งเข้าโจมตีศัตรูได้อย่างรุนแรงครับและท่าไม้ตายพยัคฆ์น้ำแข็งพิฆาตนี้นะครับก็จะเป็นการเอาพลัง dash แล้วก็พลัง spin มาประสานกันโดยที่ตอนแรกเนี่ยเขาจะใช้พลัง spin โจมตีเข้าไปทำให้ครัชเกียร์ของศัตรูเกิดความเสียหายเบื้องต้นนะครับแล้วการเปรียบเปรยก็เหมือนว่าครัชเกียร์ของศัตรูจะทื่อลงราวกับว่าอุณหภูมิค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆนะครับหลังจากนั้นไทเกอร์เรดจะเปลี่ยนสภาพการโจมตีออกมาเป็น Dash Attack กลายเป็นเหมือนพยัคฆ์น้ำแข็งที่พุ่งเข้าโจมตีศัตรูด้วยความเร็วสูงซึ่งการโจมตีที่เป็น combo ต่อมาอันนี้ของไทเกอร์เรดก็สามารถที่จะทำให้ครัชเกียร์ของศัตรูแหลกเป็นผุยผงได้เลยครับซึ่งอันนี้เราก็จะเห็นว่าหลังจากที่หวังหูเขามีการตื่นขึ้นมาด้วยสัญชาตญาณของการเป็นสัตว์ป่าการล่าแล้วนะครับเขาก็จะสามารถใช้ท่าไม้ตายนี้ในการกำจัดครัชเกียร์ของศัตรูไปมากมายมหาศาลเลยนั่นเองครับครัชเกียร์คันต่อมาคือไทเกอร์แฟลร์ครับผมไทเกอร์แฟลร์เป็นรถครัชเกียร์ของหลันฟานนะครับหลันฟานเนี่ยเรียกว่าเป็นเกียร์ mechanic คล้ายๆกับเกียร์มาสเตอร์แหละนะครับแต่เกียร์มาสเตอร์เนี่ยหน้าที่ของเขาจะเป็นการสร้างครัชเกียร์ด้วยแต่ว่าอย่างหลันฟานเนี่ยออกเป็นแนว mechanic คือเป็นแนว maintenance มากกว่าครับผมซึ่งไทเกอร์แฟลร์เป็นรถครัชเกียร์ของหลันฟานเองโดยที่ว่าลักษณะของเขาเนี่ยก็จะดูมีความเป็นผู้หญิงผู้หญิงนะครับแหมสีสันสดใสเชียวซึ่งหน้าตาจะมีความเป็นเสือเหมือนกันนะครับแต่ว่าของไทเกอร์แฟร์ไทเกอร์คอมมานเดอร์แล้วก็ไทเกอร์ฟอร์สหลังจากเนี้ยผมจะขอใช้คำว่าอาวุธของพวกเขานะครับจะมีความเป็นใบมีดครับผมจำของไทเกอร์เรดได้ใช่ไหมครับไทเกอร์เรดเนี่ยออกเป็นแนวสว่านนะครับผมนั่นคือเป็นเขี้ยวเสือแต่ว่าของไทเกอร์ที่เหลือทั้ง3ตัวนี้นะครับมันจะมีลักษณะ front weapon ที่เป็นใบมีดแต่ว่าใบมีดจะมีลักษณะต่างกันออกไปครับถ้าเป็นของไทเกอร์แฟร์ออกจะเป็นแง่งๆออกมาเนาะแหลมๆข้างหน้าอยู่อย่างนี้นะครับซึ่งหลันฟันกับไทเกอร์แฟร์นะครับเป็นคู่หูรถครัชเกียร์คันเดียวที่ไม่มีท่าไม้ตายนะครับแต่ว่ามันจะมีลักษณะการเคลื่อนที่ที่น่ากลัวอย่างหนึ่งนะครับก็คือว่าหลันฟานเนี่ยเขาสามารถระบำด้วยท่วงท่าพญางูขาวได้ครับผมซึ่งการร่ายรำแบบนี้มันจะทำให้ไทเกอร์แฟร์สามารถที่จะวิ่งไปในทุกสถานที่ได้ครับวิ่งไปในทุกสถานที่โดยที่ว่าสมดุลของครัชเกียร์จะไม่เสียเลยครับผมอันนี้เราจะได้เห็นว่าตอนที่ต่อสู้กับจิโร่นะครับผมเลสซิ่งบูของจิโร่มีการใช้ Hurricane Crusher ซึ่งเป็นท่าไม้ตายที่สร้างพายุขึ้นมาในการปัดเป่านะครับแต่ว่าพายุอันนี้บอกเลยว่ามาเจอกับไทเกอร์แฟร์พร้อมกับหลันฟานที่มีการใช้ระบำงูขาวก็ทำให้ Hurricane Crusher ไม่สามารถทำอะไรไทเกอร์แฟร์ของหลันฟานได้เลยครับโดยปกติแล้วนะครับผมตัวไทเกอร์แฟร์จะเป็นรถครัชเกียร์ที่มีความสมดุลในแง่ของทั้งการโจมตีแล้วก็การป้องกันนะครับแต่เราจะเห็นว่าไทเกอร์แฟร์ถูกเอาไปใช้ในทางทุจริตครั้งหนึ่งก็คือตอนที่หลันฟานมีการต่อสู้กับเคียวสุเกะครับด้วยความที่ว่าหลันฟานเองเขาก็มีอาจารย์ที่ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะครับอย่างหมิงอู่ใช่ไหมหมิงอู่บอกว่าให้ใช้อาวุธที่มันจะเสริมการทำลายล้างของครัชเกียร์ได้ดีหน่อยโดยที่หลันฟานก็ทำตามอย่างเคร่งครัดนะครับโดยหลันฟานเนี่ยเขาเอาใบมีดจริงๆครับผมไปติดไว้ที่ตัวของอาวุธไทเกอร์แฟร์ครับซึ่งอาวุธนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเป็นอาวุธที่สามารถโจมตีแล้วทำให้ spin block เสียหายได้เลยครับเราจะเห็นว่าสนามครัชเกียร์มันจะมีคล้ายๆส่วนพีระมิดใช่ไหมซึ่งอันนั้นมันเป็นส่วนประกอบของสนามที่เอาไว้ทำหน้าที่2อย่างคือให้รถครัชเกียร์วิ่งไปชนแบบปาดๆแล้วมันจะทำให้ครัชเกียร์เนี่ยหมุนเป็น spin ได้ครับหรืออีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือสามารถเอาไว้เหินได้นะซึ่งหน้าที่ของมันก็เอาไว้ support การต่อสู้ด้วยลักษณะนั้นแหละครับแต่ว่า การต่อสู้ของหลันฟานกับเคียวสุเกะเนี่ยเราจะได้เห็นว่าไทเกอร์แฟร์มีการใช้ spin attack โจมตีเข้าไป โดยที่ว่าโจมตีใส่ไดโนฟาลังส์นะครับผมแล้วทีนี้ไดโนฟาลังเกิดรอยแผลขึ้น ซึ่งมันเป็นรอยแผลที่เขามองว่าผิดปกตินะครับบวกกับว่าไทเกอร์แฟร์มีการพุ่งเข้าโจมตี spin block แล้วก็ทำให้ spin block เนี่ยเกิดรอยแหว่งนะครับหลายๆคนสงสัยเลยว่ามันเกิดการทุจริตติดอาวุธจริง ๆ อะไรไว้ในตัวครัชเกียร์หรือเปล่านะครับตอนแรกก็คือจะให้ตรวจสอบครัชเกียร์กันอีกรอบหนึ่งนะครับแต่เคียวสุเกะบอกว่าไม่ต้องยังไงก็สู้ต่อนะแล้วทีนี้ในการต่อสู้ครั้งนั้นไทเกอร์แฟร์ก็พุ่งเข้าปักพื้นไปทีนึงครับแล้วทีนี้เนี่ยเหมือนกับไทเกอร์แฟร์ต้องการสื่อสารอะไรบางอย่างกับทั้งเคียวสุเกะแล้วก็หลันฟานนะทำให้เคียวสุเกะเนี่ยตัดสินใจโจมตีเพื่อทำลายไทเกอร์แฟร์ณเวลานั้นไปครับไทเกอร์แฟร์ก็ถูกทำลายทิ้งไปนะครับโดยที่หลันฟานเนี่ยพอครัชเกียร์บึ้มไปเสร็จปุ๊บเขาก็กลับรู้สึกโล่งใจที่ไม่ต้องมาทำอะไรทุจริตแบบนี้โล่งใจที่ว่าเขาไม่ต้องต่อสู้อีกแล้วนะครับซึ่งเดาจากบริบทแล้วเนี่ยก็เท่ากับว่าไทเกอร์แฟร์น่าจะไม่มีคันสำรองครับผมถ้าเกิดว่าหลันฟานจะกลับคืนสู่วงการครัชเกียร์เขาอาจจะต้องเริ่มสร้างไทเกอร์แฟร์ขึ้นมาใหม่อีกรอบหนึ่งนั่นเองครับครัชเกียร์คันต่อมานะครับคือไทเกอร์คอมมานเดอร์ครับไทเกอร์คอมมานเดอร์เป็นครัชเกียร์ที่มาเหลียนใช้ในการต่อสู้ครับผมโดย front weapon นะครับก็เห็นว่าลักษณะจะแตกต่างจากของไทเกอร์แฟร์ไปเลยนะไทเกอร์แฟร์นี่คือมันจะมีเป็นแง่งๆเขี้ยวๆออกมาแหลมๆนะครับแต่ว่าของไทเกอร์คอมมานเดอร์อันนี้คือจะเป็นเรียบๆเลยครับผมเป็นใบมีดเรียบๆซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยตอนสมัยเด็กที่เคยซื้อพวกครัชเกียร์มาเล่นนะครับ front weapon ของไทเกอร์คอมมานเดอร์นี่แหละครับผมหาซื้อได้ง่ายสุดแล้วเพราะว่าเคยหาซื้อของแบบไทเกอร์แฟร์ของไทเกอร์ฟอร์สอย่างเงี้ยที่มันแบบเป็นแนว front weapon ที่เป็นใบมีดแล้วก็แปลกๆอย่างนั้นหายากนะครับผมอ่ะแต่ว่ามาดูที่ไทเกอร์คอมมานเดอร์ครับไทเกอร์คอมมานเดอร์นะครับผมถ้าเกิดว่ามองในมุมของการต่อสู้เขาจะไม่ได้บอกว่าถนัดในเรื่องของ spin หรือ dash มากกว่ากันครับแต่ว่าลักษณะเด่นการต่อสู้ของไทเกอร์คอมมานเดอร์นะครับคือการเคลื่อนที่ที่รวดเร็วครับการเคลื่อนที่ที่รวดเร็วแบบนี้ก็คือ 1 สามารถที่จะหลบเลี่ยงการโจมตีของศัตรูได้ดีมาก 2 คือสามารถลอบโจมตีศัตรูโดยที่ศัตรูไม่ทันตั้งตัวได้เป็นอย่างดีนั่นเองครับผมข้อมูลของครัชเกียร์จะเป็นอย่างนี้เป็นหลักนะแต่ที่น่าสนใจก็คือท่าไม้ตายของหมาเหลียนนั่นเองครับปกติแล้วนะครับผมหมาเหลียนตอนต่อสู้ในเอเชียครับเราจะไม่ค่อยเห็นบทเด่นของเขาสักเท่าไหร่นะแต่ว่าพอมาเป็นบทของใน World Cup ปุ๊บเนี่ยมันจะมีการต่อสู้ที่เขาต้องต่อสู้กับมาริโนโคยะครับทางอาจารย์หรือก็คือหมิงอู่นะครับเขาบอกว่าไปขู่โคยะมาให้แล้วว่าจงใจแพ้หมาเหลียนไปซะซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยหมาเหลียนหลังจากที่เขาพ่ายแพ้ให้กับคุโรโดะตอนเอเชียครับนะเขาก็พยายามฝึกฝนฝีมือเพื่อจะได้ต่อสู้อย่างสมเกียรติแต่ว่าอาจารย์มาสั่งให้คู่ต่อสู้จงใจพ่ายแพ้อย่างเงี้ยก็ไม่ได้แสดงศักยภาพตรงนี้สินะครับแต่ว่าในยกที่ 3 ที่โคยะตัดสินใจใช้ Shining Sword Breaker ในการตัดสินกับหมาเหลียนหมาเหลียนก็ได้ใช้ท่าไม้ตายที่เขาฝึกมาให้เราเห็นครับท่าไม้ตายนั้นมีชื่อว่าวานอนเผือกทลายฟ้าครับผมท่าไม้ตายนี้น่าสนใจมากครับผมคือ Tiger Commander จะพุ่งด้วยพลัง dash ความเร็วสูงหลังจากนั้นจะ dash ไปวิ่งตรงหน้าอีกฝ่ายหนึ่งครับหลังจากนั้นเนี่ย Tiger Commander จะมีการเบรกตัวนะครับผมเพื่อให้ครัชเกียร์ของอีกฝ่ายพุ่งชนตูดครับพอพุ่งชนตูดเสร็จปุ๊บ Tiger Commander จะตีลังกาไปกระแทกใส่ครัชเกียร์อีกฝ่ายหนึ่งหลังจากนั้นครัชเกียร์ของเขากับครัชเกียร์ของอีกฝ่ายหนึ่งจะพุ่งมาประสานกันแล้วทีนี้มันจะเกิดแรงดีดที่ทำให้ศัตรูเนี่ยสามารถหลุดออกจากสนามได้ครับ ซึ่งโคยะโดนท่าไม้ตายนี้เข้าไปก็เสี่ยงหลุดสนามเหมือนกันนะครับแต่การูด้าฟีนิกซ์ก็คือกลับมาบนสนามได้แล้วทีนี้โคยะเขาก็เล็งที่จะใช้ประโยชน์จากวานอนเผือกทลายฟ้านี้นะครับคือโจมตีให้มันประสานกันอีกรอบนึงแล้วจังหวะที่การูด้าฟีนิกซ์ถูกดีดออกมานอกสนามนั้นน่ะจะให้การูด้าฟีนิกซ์กระพือปีกเพื่อใช้ Shining Sword Breaker อีกครั้งหนึ่งได้นั่นเองครับซึ่งอันนี้บอกเลยว่าเป็นการใช้ประโยชน์ที่ทำได้เฉพาะอย่างแบบโคยะหรือคาร์ลอสอย่างเงี้ยน่าจะพอใช้ประโยชน์ได้นะครับแต่ถ้าเป็นครัชเกียร์คันอื่นที่ไม่มีความสามารถในการล่องกลางอากาศเป็นไปได้สูงว่าโดนท่าไม้ตายวานอนเผือกทลายฟ้าของมาเหรียญเข้าไปก็ไม่รอดนะครับหลุดสนามได้ง่ายๆเลยนั่นเองนะแล้วต่อมาก็จะเป็นครัชเกียร์คันที่4นะครับคือ Tiger Force ครับ Tiger Force เป็นครัชเกียร์ของลี่ชุนนะครับผมซึ่งดูจากลักษณะของ front weapon แล้วนะครับก็คือจะมีเป็นตัวสว่านติดอยู่ที่ใบมีดครับซึ่งสว่านที่ติดอยู่กับใบมีดอันนี้สามารถยิงเชือกเข้าไปขึงศัตรูให้มาติดกับตัวเองได้ด้วยนะครับซึ่งอันนี้เรียกว่าเป็นอาวุธลับแล้วเท่าที่ดูตอนต่อสู้กับจิโร่แล้วดูแล้วจะไม่ผิดกฎซะด้วยนะครับผมซึ่งก็ถือว่าเป็นอาวุธลับที่เอาไว้ติดตัวกับตัวเองแล้วก็ทำให้ศัตรูไม่สามารถโจมตีได้แน่นอนครับครัชเกียร์มันถูกผูกติดอยู่กันด้วยกันมีทางเดียวก็คือทำให้ Tiger Force สลัดหลุดไปได้นั่นเองเนาะโดย Tiger Force นอกจาก front weapon ของเขาแล้วนะครับเขาจะมีจุดเด่นในเรื่องของการป้องกันที่ดีมากครับการป้องกันที่ดีมากยังไงนะครับก็คือตอนที่ว่ามีการต่อสู้กับโทบิตะคลับในรอบ tag match นะครับตอนนั้นคือคุโรโดะกับเคียวสุเกะเนี่ยพุ่งเป้าโจมตีไปที่ Tiger Force แล้วก็ตัว Tiger Force เนี่ยเขาพยายามที่จะเป็นเหยื่อล่อให้กับตัวหวังหูด้วยนะครับเพื่อหวังหูเนี่ยจะได้เตรียมการใช้พยัคฆ์น้ำแข็งพิฆาตนั่นเองครับซึ่งการโจมตีของ Shooting Phantom แล้วก็ไดโนฟาลังที่ลุมเข้าอย่างต่อเนื่องอย่างเงี้ยก็ทำให้ตัว Tiger Force สามารถที่จะป้องกันการโจมตีทนการโจมตีได้ค่อนข้างนานเหมือนกันนะส่วนท่าไม้ตายของ Tiger Force นะครับจะเป็นท่าไม้ตายที่มีชื่อสั้นๆว่าถล่มภูผาครับซึ่งท่าไม้ตายนี้ก็ง่ายๆเลยครับผมคือการใช้ spin block ในการพุ่งไปกลางอากาศแล้วก็หมุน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 โจมตีใส่ศัตรูแบบซึ่งหน้าครับผมท่าไม้ตายก็จะไม่ได้มีความพิเศษอะไรมากอารมณ์ประมาณว่าเหมือนมีภูผามาอยู่หน้าเราแล้วเราก็ต่อยบึ้มภูผาแตกนะครับผมอารมณ์ประมาณนั้นครับ Tiger Force ที่ใช้พลังถล่มภูผาก็พุ่งเข้าโจมตีเข้าแสกหน้าศัตรูด้วยประการฉะนี้เลยครับผมซึ่งทั้งหมดนี้ก็จะเป็นครัชเกียร์ของทีม4ดาวพยัคฆ์นะครับลักษณะเด่นก็ง่ายๆเลยครับผมหน้าตาของพวก armor จะมีความเป็นเสือกันทั้งหมดเลยแค่แตกต่างว่าสีใครจะเป็นสีไหนอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ชื่อครัชเกียร์ก็จะขึ้นต้นด้วยไทเกอร์ทั้งหมดแต่เราก็จะได้เห็นว่าอย่างหลันฟานก็จะไปใช้วิชางูขาวนะครับไทเกอร์คอมมานเดอร์ของหมาเหรียญท่าไม้ตายก็ออกเป็นแนวลิงหงอคงซะมากกว่านะครับผมท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นยังไงบ้างครับผมชอบครัชเกียร์คันไหนของใครนะครับมีข้อมูลอื่นอยากพูดคุยเพิ่มเสริมเติมตรงไหนไหมก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะในส่วนของคลิปนี้ก็ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดผมขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะในส่วนของคลิปนี้ก็ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ